สวัสดีจ้าพบกันเลยแล้วแล้วกับครัว Thaifin นะคะ ครัวไทยในฟินแลนด์นะคะ วันนี้จะมาทำเมนูหมึกต้มหวานนะคะ หมึกต้มหวานอ่ะหมึกต้มหวานมีอะไรบ้าง อ่า อันดับแรกเลยหมึกนะคะ ดึงกระดองออกเรียบร้อย บั้งเรียบร้อย ล้างข้างในสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นหอมค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่เดี๋ยวพี่จะอ่า อ่าอ่าเดี๋ยวพี่จะบอกสูตรใต้ใต้คลิปนะคะ ทุกอย่างเนี่ยค่ะ บอกส่วนปริมาณใต้คลิปนะคะ มีน้ำปลาค่ะอ่าน้ำตาลนี่ถ้าใครไม่มีน้ำตาลอ่าปี๊บน้ำใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ น้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็สามเกลือค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ หมึกนี่สดไม่สดอะดูจากความใสนะคะ อันนี้เขาจะเอาขี้ดำออกแล้วนะคะ แล้วก็ให้เอากระดองมันออกค่ะ กระดองนี่จะอยู่ข้างหลังนะคะ เนี่ยข้างหลังที่มันเป็นตุ่มๆแข็งๆเนี่ยค่ะ อันนี้มันยังแข็งๆนิดนึงพี่เพิ่งเอาจากออกจากฟรีซนะคะ มันก็เลยจะแข็งนิดนึง เนี่ยค่ะโผล่ๆแบบนี้ค่ะ ดึงออกนะคะ ดึงออกให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ที่เป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ ดึงออกมา เนี่ยค่ะ ดึงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็บั้งนะคะ จะบั้งหรือไม่บั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าบั้งเนี่ย น้ำซอสอะค่ะ น้ำหวานมันจะเข้าได้ดีกว่านะคะ แล้วแต่ที่สะดวกเลยค่ะ อันนี้ล้างให้ล้างข้างในให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ดึงกระดองออกแล้วนะคะ สามเกลือนี่ตำนะคะ ตำ ขั้นตอนแรกค่ะ วันนี้พี่จะใช้หม้อนะคะ ไม่ใช้กระทะค่ะ หม้อตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
Siis mitä on tota lukiolaisilta kuullut, niin, niin ehdottomasti suurin osa on tosi positiivisilla odotuksilla lähdössä takaisin lähiopetukseen, kun sit saa vähän takaisin sellaista.
เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่สามเกลือลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ก็ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ หอมแล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหมึกก็ออกค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปให้น้ำตาลละลายนะคะ รอให้น้ำตาลละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ เล็กน้อยนะคะ รอให้น้ำตาลละลายดีก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่หมึกลงไปเลยนะคะ น้ำหมึกเขาจะ อ่า น้ำหมึกเขาจะออกนะคะ ถ้าต้องการความนุ่มเด้ง ใส่แป๊บเดียวยกขึ้นได้เลยค่ะ ถ้าต้องการความเหนียวหนึบเคี่ยวไว้นะคะ เริ่มจะเด้งแล้วนะคะเนี่ย จากนั้นก็ชิมค่ะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ ร่อยอย่างแรงพี่น้องเอ้ยพันนี้ไม่รู้ไม่เหลียวว่าร่อยไม่รู้เหลียวว่าพลื้อ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ยสามบ้านแปดบ้าน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาดูตอนเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสิร์ฟแล้วนะคะ หมึกต้มหวานของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ช่องใต้ใต้อาหารใต้ใต้นะคะ